คราวนี้กรณีของเอ่อพี่น้องม้งบ้านป่ากลางที่จังหวัดน่านเนี่ยก็ เหมือนกับคนที่อยู่ในเขตป่าจำนวนไม่น้อยในสถานการณ์ต่างๆคือเขาเนี่ยถูกหน่วยงานรัฐเนี่ยอพยพเขาออกในสถานการณ์ความมั่นคงที่ว่านะคะย้ายเขาไปอยู่ที่อื่นสุดท้ายเนี่ยก็อนุญาตให้เขากลับมา เมื่อเขากลับมาเนี่ยก็พอดีมีการประกาศเขตป่าสงวนแห่งชาติพอประกาศเขตป่าสงวนแห่งชาติก็คือปัญหาเดิมที่เราเคยรับรู้กันก็ขีดวงใส่ไปเลยว่านี่คือป่าสงวน แล้วก็พี่น้องม้งก็กลายเป็นคนที่เข้าไปอยู่ในเขตป่าแต่ว่าเขามีประกาศบอกว่า ใครที่คิดว่าตัวเองอยู่ในป่าเนี่ยให้รีบออกมามาทำบันทึกเขาเรียกทำใบเล็กๆไว้นะคะว่าต่อไปจะได้พิสูจน์สิทธิ์กันว่าเป็นยังไง บังเอิญว่าพี่น้องม้งกลุ่มนี้เนี่ยได้ไปทำบันทึกเอาไว้เป็นใบเล็กๆซึ่งส่วนใหญ่คนบางส่วนก็มีอยู่แต่มักจะหายเพราะว่ามันเป็นเอกสารเล็กๆแบบเหมือนกับไม่มีที่มาที่ไปชัดเจนแต่ยังไงก็ตามพี่น้องม้งกลุ่มนี้ได้เก็บเอกสารเหล่านี้ไว้ว่าตัวเองอยู่มาก่อนเขตป่าแล้วก็ไปแจ้งไว้กับหน่วยงานของกรมป่าไม้ ต่อมาเนี่ยอธิบดีกรมป่าไม้เนี่ยก็ไป ไป โฆษณาไปร่วมกับ นักการเมืองท้องถิ่นหรือชาวบ้านส่วนหนึ่งที่ไม่เข้าใจว่า พวกม้งกลุ่มนี้เนี่ยบุกรุกป่าแล้วก็มาทำลายต้นน้ำเพราะว่าม้งส่วนใหญ่จะอยู่บนพื้นที่สูงแต่ความเป็นจริงของเขาคือเขาอยู่มาก่อนแล้วก็หน่วยงานรัฐก็อนุญาตให้เขามาอยู่ตรงนี้แล้วด้วยหลังจากอพยพไปอพยพมาเนี่ยก็คือเขาอยู่มาก่อนป่าแน่นอนพอคิดอย่างนี้ก็มีการไประดมกัน คนเกือบ สองสามพัน คนคือไปสร้างความเกลียดชังแล้วก็สร้าง ทัศนคติว่าม้งบุกรุกป่าทำลายต้นน้ำเอาสารเคมีลงมาให้กับชาวพื้นราบ คนหลายพันคนเนี่ยก็รวมทั้งเจ้าหน้าที่รัฐบางส่วนเนี่ยบุกขึ้นไปตัดต้นลิ้นจี่ของเขาหมดทั้งที่ต้นลิ้นจี่ของเขาเนี่ยกำลังให้ผลแล้วก็เขาเป็นหนี้ธกสเต็มไปหมดเลยคือกู้เงินธกสมาทำ หลังจากนั้นก็มีใบเตือนจากนายอำเภอบอกต้องออกจากพื้นที่ให้หมดภายในสามสิบวัน พี่น้องม้งก็กลัว ก็เพราะเนื่องจากกระแสกดดันทั้งจากเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็รวมทั้งชุมชนที่ไม่เข้าใจเนี่ยเขาก็จำเป็นต้องอพยพออกแล้วเขาก็นี่มันประมาณปีสี่หก เขาก็มาร้องเรียนต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็ เข้าไปตรวจสอบเรื่องราวต่างๆก็หนักใจมากเลยเพราะว่ามีกระแสของความไม่เข้าใจความเกลียดชังบวกกับกรมป่าไม้ทั้งกรมและเจ้าหน้าที่อำเภออะไรต่างๆเนี่ยก็มองว่าเขาผิดหมด เราก็ไปตามแกะรอยเรื่องราวจนกระทั่งไปค้นพบว่า พี่น้องม้งเขามีเอกสารที่แจ้งว่าเขาอยู่มาก่อนป่า ซึ่งอันนี้มีมติคณะรัฐมนตรีรับรองว่าเขามีสิทธิ์ที่จะอยู่ได้ โดยย่อก็คือว่าผ่านกระบวนการเหล่านี้มาอีกหลายปีหลังจากงานกรรมการสิทธิ์มีรายงานออกมาแล้ว มีความพยายามประชุมกันลงพื้นที่อีกไม่รู้กี่รอบ แล้วก็กว่าจะได้เงินร้อยกว่าล้านกลับมาให้กับพี่น้องม้ง ซึ่งความจริงไม่ครบ เรื่องนี้เรายังเศร้าใจอยู่ แต่ว่าพี่น้องเขาก็รู้สึกว่านี่ก็เป็นดีที่สุดเท่าที่จะจัดการได้อีกแล้ว เพราะถ้าไม่จัดการให้เสร็จตอนที่มีคำสั่งนายก ตอนนั้นเราก็จะใกล้หมดวาระกรรมการสิทธิ์แล้ว ก็จะจะคาราคาซัง คือเงินที่เรียกร้องไปเนี่ยมันต้องบอกว่าหนึ่งต้องไปใช้หนี้ธกส สองก็คือค่าเสียหายที่เกิดจากการที่เขาไม่ได้ ดอกผลของการเก็บลิ้นจี่ ข้อที่สามก็คือว่าเขาต้องได้สิทธิ์กลับมาทำกินในที่เดิม ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยไม่ได้กลับมาที่เดิม ได้เงินเยียวยาก็ไม่ครบ แต่พี่น้องม้งก็ตัดสินใจที่จะยอมรับข้อเสนอตรงนี้ เพราะว่าเหนื่อยมากแล้ว รู้สึกมาได้เงินเอาก็ ปี ห้า สองมั้ง ห้าสองห้าสามอ่ะ คือหลังจากรายงานกรรมการสิทธิ์ออกมาอีกนานพอสมควร